สวัสดีครับสวัสดี FC พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับ วันนี้ภารกิจของทีมงานเราครับผม ว่างๆจากงานไถนะครับผมเพราะว่าเจอพายุตกหนักครับไถไม่ได้ เลยต้องจอดครับ อะไรระหว่างที่จอดอยู่ก็นี่ครับ เด็กๆทำอะไรกัน นี่ น้องมาร์ค
ใส่กระจกนาซาครับ
เอาแนะนำตัวหน่อย เอา
มาร์คครับ
มาร์คเอา
ชิโก้ครับ
ฮะ
ชิโก้ครับ
ซิโก้ นี่ครับ มาร์ควันนี้เราทำอะไร
ใส่กระจกครับ
หืม
ใส่กระจก
กระจกอะไร
ตุกนาซาครับ
กระจกนาซาบอกโอ้
ตกแต่งความสวยงาม
โห นี่ครับ เด็กๆครับชอบ นาซา เว้อ สุดจัดเลยครับ L50 แต่งรอแล้วครับ สามตัวเลย เอารังสรรค์ผลงานโดย อาจารย์มาร์ค คูโบต้า L5018 ครับผม แต่งนาซาแล้วครับ เอาแบบชนิดที่ว่า ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะ ปกตินาซาก็จะใส่ตรงใกล้ๆกับกระจกทางนู้นนะครับเรานี่ใส่ตรงนี้เลย เรียกว่า ใส่หูให้กับรถไถครับ
ใส่ตาดี
ยันมา ยังหาที่ใส่ยังไม่ได้ครับว่าจะใส่ตรงไหนดี พอหลังคาสูงเหลือเกินนะ <laughs> ดู แน่นไหม ต้องใส่สองชั้นนะ น็อตตัวเมีย ตอนนี้ได้หูแล้วครับข้างหนึ่ง ตัวนี้เป็นนาซาหลังเต่าครับ ของแท้จากญี่ปุ่นเลยครับคันนี้ ตัวนี้ครับ เดี๋ยว เอาน้ำยาขัดหน่อยในเงาวับเลยครับ น้ำยา เวลาไถก็ข้อควรระวังครับอย่าไปชนต้นไม้นะ <laughs> ข้างดีครับเสร็จแล้วเหลือข้างนี้ครับ เอามาฝากเพื่อนๆพี่น้องชาวรถไถซิ่งครับ ดูว่า สวยงามหรือเปล่านะ จกนาซา ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ เดี๋ยว จะออกมาสวยสดงามขนาดไหนครับโปรดติดตามชมคลิปตอนต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆไว้เท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ